เสียงดนตรีประโคมของ น้ำตาลูกไหลนองนอง มา คิดฮอดอีพ่อกูเด้ น้อง น้ำตาอยู่ในคอ คิดเห็นคำก้นกี่เคยจีได้ว่าอยู่ดอมนะลูกเต้าได้ยมล้อม ลูกเต้าได้ยมล้อมปรากฏว่าสิมีสุขเม็นสิจนทนทุกกะสิ้นใจใสเกียง พ่อแม่ เพียนเลี้ยงเสียดีใจเอ้ย บอกอบอุ่น มา บัดนี้คุณพ่อมันเพิ่นก็ได้เหมือนบุญได้ไกลตายจากลูกจากเมีย ไปแล้ว คือนางขันเป่าเปลี่ยนนอพ่อน้อง บัดว่าเจ้าไปให้ก็ยังกลับมาบัดว่าเจ้าไป นะ ก็ยังหูดอกกับเต้าบัดว่าตกถึงเก้า กับเพียนมาเล่นตวงจะไม่เจ้า ได้ห่างนี้อีพ่อเอ้ยนะ เจ้าจากไปเนาะจะมีเบาตามขึ้นหวนนะบัดเพิ่นไปลบกวนทอดเหียก็ยังคง บาดพอน้อง ดอกเพื่อน แล้ว นั่งสำเภา เรือแก้วไปแล้วบอกเคยคืนเข้ามา ฟัง คนที่อยู่ผู้ที่ยังได้แต่ความโศกเศร้า น้ำเจ้าอยู่บ่ไหวอยู่บ่ไหว นะ มือนี้น้อ ในหัวใจ ลูกชาย นี่ บอกเคยว่าสิลืมคุณสิทำบุญอุทิศหาส่งกุศลไปถึงเจ้า นะแม่นตกเหนือหรือใต้ทางใดเอ้ยไก่ไว้มาเด้อ ตาเป็นสวยแดดสิหวานกดมาตอนอย่างเงินงาม ขันนะเม็ดไปอยู่กำน้ำเงือกดองปลาไปอยู่ลงคงคา เมกาเสียแสนทาง ให้คุณพ่อบ้านนี่ละยังมาเอากองบุญสร้างยังนำทางมาสาตึนละตีตะละละละ โอ้ยน้องได้ยินเสียงแอวเอิญขอเชิญตอนในเรามา กองบุญกองกุศลที่ลูกและเมียเฮ็ดไว้ ถ้าญาติพี่น้องเฮ็ดไว้ให้สิยอมอบทุนถวาย อย่ามัวน้ำดอกนางไงดอกกระดันหันเปิง หรือพอเพิ่นไปตีเพิงอยู่กลางเขาน้ำเจ้าป่า ให้เจ้าเวนพารันมา ได้ยินเสียงเอาเอิญฉันมาตอนนี้พอเอ้ย ขั้นเหม็นพอบ่มา พอพระอินทร์เพิ่นสีใสแสงใหญ่ๆไว้ประกำมาตะลำราวี ราวี กะต้อยหลังตีก้นตกสนมเจ้ามนตกตไม่บูออกตกจอกนี้เจ้าดันดันนาพาทาง หรือพอบ้าน เจ้านี่ไปเลี้ยงสร้างอยู่ก่อไผ่นวลนางนา ไปอยู่ดงคง เขา บัวปากคาบาปาลาวให้ตามาเจ้าไว้ดัน เมียนสิมี ผู้เข้ากันเพื่อเท่าบ้านมาดึงจอง อีพ่อเอ้ยเม็นสิมีเชือกผูกข้องในหลุดพ้นจากนี้หรือพอไปใส่อยู่กลางเราน้ำเจ้าโถ เม็นข้า ตวนเม็นข้าโซสีน้ำใจว่าไทยเอา มันกองบุญที่ลูกและเต้านะเพชรไว้ให้ สิยอ มอบดอกทั้งหมดอีพ่อเอ้ย บ่มีโกงบ่มีคดสิมอบเวียนดอกเข็นให้ นะเอิ้นเอาเด้อแม่เด้อลูกเต้าเราหลานสุขุสุขคนเอิ้นเอา นี่ลาน้อกองบุญที่ประดิษฐ์ไว้ให้สิขอไทยน้องขอถอน เม็นสิย้อนอยู่น รกเม็นสิตกอยู่เมืองยมสิไทยถอนเอาจนได้ นะ กองกุศล ที่ลูกชาย พระก่อนนี่ละพร้อมอีแม่เฮ็ดไว้ให้
อีพ่อเอ้ย
นา เด้อ ดวงวิญญาณคุณพ่อบ้านสิ่งขอนี่ละเนิง สิรังเกียรติดอกเกียรติเอ้ยให้เก็บให้ไผกระตามท คอยลืมมันไปเสียยกเอาสิให้ อย่าได้เก็บเอาไว้ เรื่องหลังๆครั้งเก่าก่อนสร้างผู้ใดพอถอน เครียดให้อีเบลิไก่ทิมไก่ทิมอย่าเก็บไปใส่ใจเด้อพ่อบ้านเด้อ เคยเครียดให้กันบ่ล่ะแม่ เคย โอ้ยเด้อน้องดวงวิญญาณพ่อบ้านนี่ล่ะมาหอดหวยเจ้าไก่ขัวมา ดวงวิญญาณพ่อบ้านมาหอดหน้า ให้เจ้าไก่ขัวความ ความบ่ดีบ่งามเจ้าอย่าได้พ่อพันสุขสำราญเถิดเจ้า วันนี้ มารับเอาเด้อพ่อเด้อเด้อพ่อเด้อ ว่ามา เด้อ มา เด้อ ดวงวิญญาณพ่อบ้านสิ่งขอนี่ละนา เชิญพ่อมา มา กินข้าว พา มา คุณเมียลิดพร้อมลูกชายลูกสาวของเจ้าก็ได้ตกได้แต่งมีทั้งแกงและก้อยกินบานส่งกับมากลาย มาบันนอกมาเป็นอายบุตรรักเจ้าทั้งหลาย ทั้งบุตรีและบุตรตาคณะญาติมวลมิตรได้ร่วมบุญในวันนี้ ให้เจ้ามาเอาเดี๋ยวนี้ถึงเวลา อยากน้ำทรง สมประสงค์น้อ มากเบียงวิญญาณ ท่าน สู่ สวรรค์เลวละนาม จะเริญเด้อ ให้อยู่ดี มีแห่งเด้อ เอ้ยน้อง เด้ บาดนี้ตอนสุดท้ายบาดนี้ตอนสุดท้ายที่มันไม่จะขอลา ทุกคนที่ได้เดินทางมา ทุกคนละที่ได้เดินทางมาเป็นละเวลาสมควรแล้วและเป็นเวลาสมควรแล้วขอให้จงแข็วขาดปราศจากหมู่เวรภัย ลากายเรือนของตนทุกทุกคนนะจงละป โยมทุกทุกคนจงประนม ยกมือขึ้นสิบนิ้วไหว้เนื้อคิวตั้งเทียนทองรับรองการบูชาไหว้ขอลาองค์พระพุทธทั้งพระธรรมพระสงฆ์พร้อมนอบน้อมผู้มีคุณที่การุณและเมตตา ที่ได้ให้วิชาเป็นละปัญญาจงเจริญเป็นปัญญาจงเจริญยกมือขึ้นบายบายยกมือขึ้นบายบายก็บาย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 เด้อเมียเด้อเด้อพ่อเด้อบายบายเด้อเมียลิดเด้อ บายบายก็ได้อาจารย์แต่ว่าสิมาเยี่ยมอยู่ดอกสิมายามอยู่ดอก เอา เร็วๆนี่ล่ะ <laughs> ยกมือขึ้นบายบายเดี๋ยวนี้ดึกแล้วจะได้จอดจากลา หากเมียนย่อมมีงานหน้า หากเมียนย่อมมีงานหน้าหากมีสัตว์ไทยตัวนี้มันพวกฉันเดเดยมเดกะลาเดยมเดเดยมเดเดเดยมเดตึงตึง สาธุ